สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มชุดสาธิต เครื่องปั๊มน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ ดิฉันนางสาวจิราพรศรีสุกลาง
กับผมนายวิรพงษ์พรหมสอน ชุด ทุ่นสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ แผงจะใช้เป็นแผง โพลีครับ สามร้อยสามสิบวัตต์ส่วนปั๊มจะใช้เป็น ปั๊มสามร้อยวัตต์ครับ ส่วนการทำงานคือต่อแผง เข้าโดยตรงกับ ปั๊มเลยครับแต่จะใช้เป็นเบรกเกอร์ ในการเปิดปิดการทำงานครับ
เราจะสามารถใช้งานได้ดังนี้นะคะ ดิฉันก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ